หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุระเบิดปืนคอเนี่ยกระสุนปืนคอมาตกฝั่งไทยที่ช่องบกอุบลราชธานีและอย่างที่เรียนไปว่ามีทหารบาดเจ็บไป1นายแม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นทางอีสานแต่ชาวบ้านที่อยู่ติดแนวชายแดนทั้งหมดรวมไปถึงที่สระแก้วด้วยนะทางตะวันออกก็บอกว่าตอนนี้เริ่มที่จะไม่ไว้วางใจเก็บข้าวเก็บของเตรียมและเผื่อมีคำสั่งให้อพยพไปติดตามการรายงานสดนะคะกับคุณหนึ่งอรรถพลดวงจินดาค่ะ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้เป็นอีกคืนที่ชาวบ้านในจังหวัดสระแก้วต้องรื้อข้าวของทรัพย์สินเสื้อผ้าที่เตรียมใช้อพยพออกมาเตรียมไว้อีกครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ไว้ใจกัมพูชาที่เมื่อวานนี้ทหารกัมพูชายิงปืนคอตกมาใส่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนายนะครับ ย้อนไปดูช่วงกลางดึกที่ผ่านมาผมลงพื้นที่ไปริมชายแดนไทยกัมพูชาไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านทั้งชุมชนต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงและเพิ่งจะกลับเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไม่กี่วันแต่ต้องเตรียมยกทรัพย์สินกระเป๋าเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวทั้งของตนเองและลูกๆที่ซักจัดเตรียมไว้ออกมาเตรียมพร้อมไว้อีกครั้งนะครับพร้อมจะยกขึ้นรถไปทันทีหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายคนที่ไม่เชื่อมั่นในสถานการณ์และไม่ไว้ใจกัมพูชาหลังจากที่เมื่อวันนี้ทหารกัมพูชายิงระเบิดใส่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจึงเตรียมพร้อมของใช้ส่วนตัวทั้งหมอนผ้าห่มเสื้อน้ำดื่มและมุ้งไว้ในบ้านแล้วนะครับแม้ว่าจะมีการอ้างเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุและทหารเมาเพราะชาวกัมพูชาไว้ใจไม่ได้นะครับและมีประสบการณ์ต้องหนีระเบิดมาแล้วตั้งแต่สมัยเขมรแดงรบกันเมื่อปี 2517 อีกทั้งเคยถูกชาวกัมพูชาเข้ามาขโมยทรัพย์สินในหมู่บ้านบ่อยครั้งไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
หวาดกลัวมาก <chuckles> เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะยิงมาตอนไหนอีกใช่ไหมคะเพราะว่าเราไว้ใจเขาไม่ได้ใช่ค่ะ
บอกว่าเตรียมของไว้หมดแล้ว
เตรียมค่ะนี่เรียบร้อยเพราะ
อะไรบ้าง
มีถุงมีเสื้อผ้าลูกแล้วก็ผ้าห่มเรียบร้อยค่ะ
นี่บอกว่าตั้งแต่ย้ายกลับมาจะไม่ออกเลย
ยังค่ะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะแต่ก็ซักเรียบร้อยแล้วใช่
ทำไมถึงไม่กล้าออกอ่ะ
ก็ไว้ใจไม่ได้จริงๆค่ะพวกนี้ เขมรไว้ใจไม่ได้ <chuckles>
คือกะว่าคือหมายให้อยู่ในให้อยู่แล้วซ้อมให้ก่อนหรือ
ใช่ใช่ค่ะมาถึงก็ยกใส่รถไปเลยพร้อมค่ะ
อยากให้เจ้าหน้าที่ทำยังไง
อยากให้เจ้าหน้าที่ก็ถ้าชุดนี้ก็เอาให้หนักเลยเอาให้จบ มันตอแหลไอ้พวกนี้มันตอแหล อย่างพวกเรามัวแต่เกรงใจเกรงใจ มัวแต่รักษากฎหมาย
ทีมข่าวเดินเข้าไปสำรวจในพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านกันชนริมชายแดนกัมพูชาไม่ถึง1 กิโลเมตรพบว่าช่วงกลางดึกผู้นำชุมชนและชรบหมู่บ้านต้องเดินตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยต้องปิดไฟบนถนนและแจ้งให้ชาวบ้านปิดไฟในบ้านทั้งหมดเพราะมีโดรนของกัมพูชาบินเข้ามาในพื้นที่ช่วงกลางดึกติดต่อกันหลายคืนแม้จะเป็นช่วงหลังการหยุดยิงไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
โดนมาทุกคืนเมื่อวานคืนก็เนี่ยตรงบนไหนเนี่ยต้นมะขามเนี่ยมาทุก
ตรงนี้มันอยู่ชายแดนกี่กิโล
ไม่ถึงประมาณไม่ถึงกิโลครึ่งหรอกประมาณกิโลนึงอ่ะ
กิโลนึง แสดงตัวนี้คือเป็นหมู่บ้านกันชนชายแดน
ครับใช่ฮะ
โอ้
นั่นแหละ
ต
บ้านร่มไทร
รงนี้คือก่อนหน้านี้คือเราต้องย้ายออกไปจากข้างนอกทั้งหมดเลย
ใช่ฮะต้องย้ายออกฮะ
แสดงว่าตอนนี้คือชาวบ้านเราคือเตรียมตัวกันหมดแล้ว
เตรียมไว้อยู่แต่ทางการยังไม่สั่งเลยแล้วก็
ครับ
เราก็แค่ฟังคำสั่งแค่นั้นแหละ
เช่นเดียวกับนายทันใจซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่ไทยอาสาป้องกันชาติและเคยยิงปะทะกันและถูกจรวด RPG ของฐานกัมพูชายิงใส่ขาเมื่อปี 2535 ที่เข้ามาปล้นวัวควายของชาวบ้านทำให้ตนเองได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างจนปัจจุบันต้องใช้ไม้เท้าเดินประคองตัวจึงต้องเตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์ที่เพิ่งยกกลับมาจากศูนย์พักพิงเตรียมย้ายออกจากบ้านอีกครั้งหากเจ้าหน้าที่แจ้งนะครับไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
แต่เขมรนี่ผมไม่เชื่อเลยอ่ะ
ทำไมถึงไม่เชื่อ
มันกลับกรอกมาก มันแบบว่าไงอ่ะถ้าหยุดแล้วมันก็ไม่หยุดอ่ะ
ครับ
แม้แต่ก่อน ตอนผมทำงานก็ มันบอกว่ามันนั่นมันใส่ลูกระเบิดใส่พวกนี้
ครับ
ผมไม่เชื่อมันหรอกพวกนี้มัน
เพราะว่ามันเชื่อไม่ได้
เชื่อไม่ได้หรอกครับเขมรเชื่อไม่ได้อยากให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้มันจบอ่ะแบบ มันก็อยู่อย่างนี้ก็ราคาซังอยู่นี่แหละครับมันดูแล้วมัน อะไรอ่ะ <laughs> มันยังไงลูกมันหลายครั้งแล้วอ่ะ
ขณะที่กองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบุรพานำตู้คอนเทนเนอร์หลายร้อยตู้นำมาวางเพิ่มเตรียมไปสร้างไว้เป็นรั้วเป็นแนวกั้นแบ่งเส้นเขตแดนแนวปฏิบัติการในแผนที่1:50,000 เพื่อเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนหลังจากสร้างในเฟสแรกเสร็จแล้วนะครับโดยอยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์เข้าไปวางตามแนวชายแดนทั้งในอำเภอตาพระยาและจุดอื่นๆในเฟสต่อไปเพิ่มด้วยนะครับตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่ตระหนกแต่ก็ไม่ประมาทนะครับเนื่องจากว่าไม่ไว้ใจชาวกัมพูชาซึ่งตอนนี้ชาวบ้านเองมีการเตรียมของเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายออกจากบ้านทันทีหากเจ้าหน้าที่นั้นแจ้งให้อพยพนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณนะครับคุณอรรถพลครับก็
ค่ะ
อาจจะสอดคล้อง กับหลายท่านที่บอกก่อนหน้านี้ผมเองก็คิดว่าอาจจะยังไม่ใช่ในระยะเวลาอันใกล้นี้หรอกนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าการยิงปะทะกันรอบที่ผ่านมาก็สูญเสียไปพอสมควรดังนั้นเขาอาจจะต้องการเวลาในการที่จะเยียวยาหรือว่า สั่งของมาเพิ่มหรืออะไรก็ตามแต่นะก็อยากให้อยู่กันอย่างตื่นตัวได้แต่ไม่ต้องตื่นตระหนกเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ